วันที่แปดกันยานะครับ คิวสุดท้ายของทางร้านนะครับ เป็น Xpander นะครับ ขอไฟลีหน่อย ไฟลี ไฟลีหน่อย ครับ ใสๆสวยๆถูกกฎหมายนะครับ ดูสองข้าง เป็น Biled Raptor นะครับ ไฟหน้าหน่อย นี่ครับ ไฟหน้า Biled Raptor รุ่นที่ขายดีนะครับ แถมฟรีไฟวงแหวนไฟหรี่นะ แต่ตัวนี้เป็นไฟหรี่เขาเป็น daylight อยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เราก็ใช้นี้ได้เลย มาเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแสงบนถนนเป็นยังไง
อ่ะ
ใช่ขวามันเป็นเลนที่รถสวนกับเราพี่ไหนเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนรถป้ายแดงทำมามันจะเป็นเงาอย่างเงี้ย
ครับ
เพื่อเอาไว้หลบรถที่สวนกับเรา ถ้าพี่ขับได้เอาไว้ระยะนี้ ถ้าจะเอาขึ้นหน่อยนึงก็ก็ได้ แต่ว่าเวลาบรรทุกอาจจะเสี่ยง
อืม ผมขับได้แล้วล่ะ
อืมถ้าขับได้เอาระดับนี้ปลอดภัยกว่า ช่วงเด้งมันเยอะ
ที่มันไม่ ลำบากชาวบ้านน่ะต้องต้องต้องไม่ลำบากเพื่อนร่วมทางด้วยแหละ
ครับ ใช่ อันนั้นน่ะหัวใจหลักเลย สว่างแล้วไปแยงตาเขานี่เป็นเรื่อง
แต่กูไม่ตูเลยนี่แม่งทำรถมานิ่มจัด
เดี๋ยวจอดให้พี่ถ่ายรูปแสงตรงตรงนั้นหน่อยนะ สว่างเต็มสวย ลองไฟสูงด้วย มอมอไซค์มา
ข้างหน้า
ไปเลย เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่หลังเส้นน้ำเงินเราจะไม่โดนไฟเราพี่ เดี๋ยวลองลองเทสไฟสูงให้พี่เขาดู
อืม
โอเค เดี๋ยวจอดถ่ายรูปก่อน